ประวัติลูกหนัง คลิปนี้ขอเสนอ ดิโอโก้ โชต้า นักเตะสุด underrate ในบรรดากองหน้า liverpool หนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากๆ แต่ได้รับความนิยมน้อยเหลือเกิน คนที่ไม่ต้องการแสงสปอตไลท์ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวือหวาอะไร แต่เมื่อได้โอกาสลงสนามมาแล้ว มักจะยิงประตูสำคัญให้ทีมอยู่เสมอ ในบรรดาแนวรุก liverpool ถ้าจะให้ไล่เรียงกันตามความนิยม ก็ไล่ตั้งแต่ซาร่า ดีอาร์ต นูนเยส กักโป โชต้า ซึ่งความนิยมแทบจะอยู่ท้ายๆเลยด้วยซ้ำ ย้อนกลับไปในเส้นทางลูกหนัง สมัยเด็กที่เริ่มเข้าอะคาเดมี่ jota ได้ไปคัดตัวกับสโมสรดังต่างๆ ทั่วประเทศ และไม่ติดสักที่ครับ ด้วยเหตุผลทั่วๆไปที่ว่าตัวเล็กไม่น่าจะพัฒนาต่อได้ แต่ถึงอย่างนั้นความรักที่มีต่อฟุตบอลของเขา และทางครอบครัวก็สนับสนุนมาโดยตลอด สุดท้ายเขากลับมาเข้าร่วมทีมกอนโดมา ซึ่งเป็นทีมเล็กๆที่อยู่ในเมืองบ้านเกิดอย่างปอร์โต ด้วยอายุ 9 ขวบในตอนนั้น ความสุขที่ได้เล่นฟุตบอล jota ผลักดันตัวเองมาเรื่อยๆ ถึงขั้นยอมจ่ายเงิน เป็นค่าบำรุงให้สโมสรนั้นทุกครั้งที่มาฝึกซ้อม อารมณ์เหมือนเราไปเตะบอลสนามเช่าที่หนึ่ง และจ่ายค่าสนามอะไรประมาณนั้นครับ เพราะทีมนี้ไม่ได้มีเงินทุนหนา ไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้ามามากมายเหมือนทีมใหญ่ๆ ที่พร้อมจะให้ทุนเรียนฟรีกินฟรี ซ้อมฟรี ซึ่งตัว jota เองก็มั่นใจ และคิดว่าตัวเองดีพอที่จะเป็นนักเตะอาชีพ เขาฝึกซ้อมอย่างตั้งใจ พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนสร้างความประทับใจให้สโมสร jota เริ่มแจ้งเกิดขึ้นมาครับ และถูกผลักดันให้ไปเล่นข้ามรุ่นจนถึงปี 2013 เขาพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้น และย้ายไปร่วมทีมปากอสเดเฟเรล่าซึ่งเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงในการพัฒนานักเตะเยาวชน และเพียงไม่นาน ความเจิดจรัสทักษะของเขามันโดดเด่นเหลือเกินครับ โค้ชเยาวชนของทีมในตอนนั้น พูดถึงความมหัศจรรย์ของ jota ว่าครั้งหนึ่งเราลงเล่นในกระชับมิตรกัน เขายิงได้ถึง 3 ประตู และวันต่อมาเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง และยิงได้อีก 2 ประตู ชีวิตเส้นทางนักเตะอาชีพมันเหมือนจะไปได้สวยครับ jota ได้รับการผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ แต่ปัญหาที่เข้ามาก้อนใหญ่ก้อนใหม่นี้ มันเกือบจะทำให้เขาต้องเลิกเล่นฟุตบอลครับ เพราะในระหว่างการตรวจร่างกาย เขาถูกตรวจพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเต้นของหัวใจ ซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากครับ กับความฝันของคนที่จะเป็นนักฟุตบอล ทีมแพทย์ของสโมสรจึงรักษาอาการและดูแลเขาเป็นอย่างดี เพื่อให้ร่างกายกลับมาปกติ พร้อมอยู่ในเส้นทางความฝันต่อไป เพราะตอนนี้ทักษะฟุตบอลของ jota มันมีแววพุ่ง และถ้าเลิกเล่นด้วยวัย 17-18 ปี มันก็น่าเสียดายอยู่ไม่น้อย jota รักษาอาการหัวใจนี้อยู่เกือบๆปีครับ สุดท้ายเขาได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว และกลับมาได้อย่างเฉิดฉาย jota ทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในลีกให้ปากอสเดเฟเรล่า ทั้งยังจารึกชื่อเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้มากสุด โดยเขายิงไป 14 ประตู 10 แอสซิสต์ด้วยวัย 19 ปี ในซีซั่น 2015-2016 และยังได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในลีกซีซั่นนั้น หลังจากหมดสัญญากับปากอสเดเฟราก็มีหลายทีมที่ต้องการตัวเขา แต่สุดท้ายเขาย้ายไปแอตเลติโกมาดริดครับ ข้ามประเทศไปที่สเปนพร้อมเซ็นสัญญา 5 ปี เขาย้ายมาแค่ไม่กี่เดือน ยังไม่ทันเปิดซีซั่น แต่เหมือนเขาไม่ได้เป็นที่ต้องการเลยด้วยซ้ำครับ ในซัมเมอร์เดียวกันนั้น เขาถูกปล่อยตัวให้ FC ปอร์โตยืมตัวมาใช้งานทันที ซีซั่น 2016-2017 เราได้เห็น jota แบบเต็มตัวครับ การย้ายกลับมาที่นี่ทำให้เขาได้พัฒนาขึ้น ปอร์โตใช้งานเขาอย่างจริงจัง และที่นี่ทำให้เขาได้รู้จักกับรูเบนเนเวส และทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับ jota ก็มาถึง หลังจากที่เขาเริ่มสร้างชื่อเสียง เมื่อซูเปอร์เอเจนต์อย่างจอร์จเมนเดสได้เสนอตัวเพื่อเข้ามาดูแลจัดการเรื่องฟุตบอลให้ jota และเขาก็ใช้เวลาตัดสินใจอยู่สักพัก ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมวูฟแฮมตัน ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในลีกรองอย่างแชมเปี้ยนชิพ แรงจูงใจที่ทำให้เขาย้ายมาที่นี่ คือนูโน่ เอสปิริโต ซานโต กับเพื่อนของเขาอย่างรูเบน เนเวสครับ 3 คนนี้ร่วมงานกันที่ปอร์โตซีซั่นก่อน รวมไปถึงวูฟแฮมตันเองก็มีนักเตะสายเลือดโปรตุเกสมากมาย ทำให้สภาพแวดล้อมและการปรับตัวของเขา มันแทบจะไม่ต้องปรับตัวครับ และเพียงแค่ซีซั่นเดียวซีซั่นแรก jota ก็เป็นกุญแจสำคัญ ที่พาทีมหมาป่าคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพก้าวขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2017-2018 โดย jota ซัดไป 17 ประตู นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้วูฟตัดสินใจซื้อขาด jota ในราคาประมาณ 12 ล้านปอนด์ เขาจารึกสถิติเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงแฮตทริกได้ในพรีเมียร์ลีกให้วูฟแฮมตัน และยังเป็นกำลังหลักพาทีมจบอันดับ 7 ถึง 2 ซีซั่นติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก เป็นดีลที่ยอดเยี่ยมมากๆของทีม jota ยิงได้ถึง 44 ประตูให้วูฟแฮมตัน หลังจากนั้นเขาก็เริ่มติดทีมชาติมาจนถึงปัจจุบัน ลงเล่นทีมชาตินัดแรกจากการลงสนามเป็นตัวสำรองแทนที่ไอดอลของเขาอย่างคริสเตียโน โรนัลโด นูโน่พูดถึง jota เอาไว้แบบนี้ เดียโก้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ทัศนคติที่ดีของเขาทั้งการใช้ชีวิตและในสนาม เขาพร้อมจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และนั่นคือคำตอบอีกครั้งที่ทำให้เขาได้ย้ายมา liverpool ในซัมเมอร์ 2020 ค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์ การย้ายมาทีมใหญ่ มันก็ยังทำให้เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง ถ้าว่ากันตรงๆในตอนนั้น การที่ jota จะมาเบียดแนวรุกทั้ง 3 อย่างซาลามาเน่ฟิมิโน มันก็ดูจะยากพอตัวครับ หลังจากได้โอกาสลงเล่นให้ liverpool ไปบ้างแล้ว เจอร์เก้นคล็อปออกมากล่าวถึง jota ไว้แบบนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศหรือบนพื้น เขาเพรสซิ่งอย่างกับสัตว์ประหลาด จมูกไวเหมือนสุนัขจิ้งจอกในกรอบเขตโทษ นั่นเป็นคุณภาพที่ทีมเราต้องการ และเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบเขา จนถึงปัจจุบัน jota เป็นนักเตะที่ underrate สุดๆครับ แสงไฟสปอตไลท์ที่ไม่ค่อยส่องไปหาเขา ตั้งแต่ยุค SMF จนถึงแนวรุกยุคปัจจุบัน จริงๆ เขามีค่าเฉลี่ยการยิงประตูที่ดีพอๆกับซาร่าเลยด้วยซ้ำ เป็นนักเตะที่ลีลาไม่เยอะ ไม่เร็วมากแต่มีความคล่องตัว ทั้งยังอยู่ถูกที่ถูกเวลา เล่นบอลเหลี่ยมฉลาดอ่านเกมดี ตัวไม่สูงแต่กลับทำประตูด้วยลูกโหม่งมากพอๆกับการยิงด้วยเท้า ทั้งยังเล่นในระบบแท็กติกของคล็อปได้อย่างลงตัว แต่ jota ก็ออกมาเปิดเผยครับ ว่าชอบแบบนี้ชอบการใช้ชีวิตที่ไม่หวือหวา การวางตัวที่เรียบง่ายของเขา และตื่นเช้ามาเพื่อพิสูจน์ตัวเองในทุกๆวัน ทั้งยังมีเลือดนักสู้เต็มเปี่ยม ชอบความท้าทายและยกระดับตัวเองเสมอ เพราะเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่โดดเด่นอะไรมากนักในช่วงดาวรุ่ง ไม่ได้เป็นนักเตะที่ถูกจับตามองมากอะไรขนาดนั้น กว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ liverpool ได้ เขาทำมันด้วยความมุมานะ การเรียนรู้ ความท้าทายทั้งนั้น และนี่คือเรื่องราวของดิโอโก้ โชต้า นักเตะสุด underrate ในบรรดากองหน้า liverpool